ถามเจ้านี่ละ
โอ้ <laughs>
พยาบาล
ชิวฮะ พอสิเว้าเป็นว่าภาษาจีนไหม
บ่แม่นภาษาจีน
ฮะ
ภาษาใกล้ๆจีน
ภาษาหยัง
จักแล้ว นี่ละ
เจ้าถามรถ
ฮะ
เจ้าถามรถ
เจ้าแปลเด้อ
เออ
นี่ละมาแต่บ้านไหน
มาแต่เปี้ยว
โอ้
มาแต่เปียว
มาใกล้ๆนี่ละแป๊บเดียวก็ฮอดซะแล้ววะ
มาแป๊บเดียวก็ฮอด
เออมาแป๊บเดียวก็ฮอด
มากับไผ
มาดูเต้า
มากับลูกกับเต้า
ฮะ
มากับลูกกับเต้า
บนมาดูเต้าบ่
<laughs>
เออ มากับลูกกับเต้า
เออมากับลูกกับเต้า
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้แสดงว่ามีผัวมีลูกกับตัวนี่
ไม่
ไม่นั่นละ
ไม่
ก็ไม่นี่แหละบ่นี่ละยังบ่มีเออ
บ่ มันหลงเงาหลงนี่
แม่นแม่นแม่น
บ่ความสามารถมีอันใดแน่
มาช้ำอยู่
ฮะ
ไม่ช้ำอยู่
ไม่ซ้ำอยู่
เออ
ปวดหัว
ด่าผัว
โอ้ด่าผัว
ไม่ช้ำอยู่นี่คือด่าผัว
โอ้ด่าผัวจนซ้ำ
ความสามารถพิเศษ
อืม
เต้นได้บ่
เต้นตู้อยู่
โอ้เต้นทั้งตู้อย่างเดียว
เต้นใส่ตู้
เออ
ขึ้นไปพุ่นแล้ว
เต้นลุมบ่ได้
อาจารย์โอ้ยใส่ละมือกองกูบัดนี่โอ้พุ่นกำลังมา
โอ้ เป็นสีเขียวอยู่
เจ้าร้องให้แน่ให้มันเต้นเพลงนี่
เพลงหยังอ่ะ
ยามน้ำเชิญแน่นะ
พอสิร้องเป็นติ
เอารถอาจารย์เล่นมา ยามลมโชยมานี่แหมจักซื้อวางไหนเนาะ
ยามลมโชยมาพาใจพวงรัน คิดถึงรักคราวก่อนนั้นเคยรันจวนอกเคยอยู่ตรงชมชิวลงลงจิงตงจิง
เอาละเอาละ
โอ้ย
พอ
เอามาทางนี้
พอก่อนมันสิมีลูกทั้งหัน เอาอีนี่ดีกว่า
อีไหนอะ
มามาเนี่ย
ใช่ล่ะ
อีนางนี่มัน คนหูจักหลายคักกว่ามา
ผู้ใด
ลามา น้องแพรวพราวสาวอีสาน
เออโอ้หมอลำตัวนี้
เออหมอลำหมอลำ
เพลงหยังก็เพิ่นร้อง
ฮะ
หัวข้าใครอย่าแตะ
หัวข้าใครอย่าแตะ
ตบมือแน่พี่น้องครับ
เอาสวดสวดให้แน่ ถามให้แน่คอยอยากอายกันผู้งาม
หลามาแต่ไสครับ
มาแต่บ้านจ้ะ
นั่น
โอ้มากับผู้ใด
มานำอ้าย
มานำอาย
โอ้ยังบ่มีลูกมีผัวตัวเนาะ
บ่จ้ะยังบ่มีโสดโสด
โอ้บ่มีคนเอาบ่หรือว่าตั้งบ่เอา
บ่มี
สิบ่มีคนเอาละ
ว้ายบ่เอาเขาซื้อดอก
เตี้ย
ให้ร้องเพลงอีหยังมันๆเลยอีนั่นเต้น
สิร้องเพลงหยังร้องเพลงหยังได้ ลมซาคนหลายใจพื้นเมืองอีสานอาจารย์สองงานเพลง นะครับ
เต้นเด้ออีนางนั่นเด้อ
เขานี่เต้นบ่
อีจำเปรี้ยวเจ้า
<laughs>
เดี๋ยวจะได้พ่อ
สวัสดีพ่ออีแม่น้ำเด้อค่ะ
อาจารย์ใหญ่หนาย่านมารอแล้ว
จ้า อ่ะ
เอาผู้ใดพอท่านกินเขาเขาไปทางพุ่นโอ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว
เขา ออกห่วงเป็นพวงกลม
โอ้
ถือสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมยังหนอแม่ป่า มาคือบา ดอกพัดแห้ง สาวนาหัวใจแรง คิดหอดบ่าวดอกทางไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสาย โอ้ยลมมือ ฟอง
เอาจดจานไปดิพี่น้องเอ้ย
เอาออกมาก่อนเด้อแม่เด้อ สายหมอมีไหมคะ
เฮ้
อาลูกหุ่น เดือนตุลาโอภาษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซาสายอย่างน้องสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือดีคนคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนาละนาคือบ่มาดังสัญญาใจโอ้ยเนาะ จับมือแน่มาสันอีพ่อเป็นโควิดบ่นี่ <laughs> โทรหาอายใส่บ่บ้างจากเทือโทรหาอายใส่บ่บ้างจากเทือปวดเอาเรือได้เวียนใส่ตัวแต่คนหูว่าเงาคำไอ้ว่าว่าเขาคงห่วงเรื่องสิขอไกลเมืองมาอยู่หน้ากับน้องสายลมต้องคือเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดย้ำแล้วนะแต่โตอายบอกคืนเมื่อวันซืนน้องตื่นคำคอนซาว่าไปพ่อหน้าอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติด เห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบ กว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบ่ค่อยรับสายถ้าหูว่าไผ โทร มา ดูที่ทางแต่สัญญาไอเปลี่ยนดูที่ทางแต่สัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงจะก่อแฟนน้องเปลี่ยนทาง สายลมคลางเมื่อออกพรรษาเหมือนลมภาษาว่าอายมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมอายสาคงมาหาบ่ได้ สายลมภาษาคนหลายใจ คนเบาใสจนน้องมี น้ำตา สัญญาฮักเฮาคงลมสัญญาฮักเฮาคงลมฟังเสียงลมตึงตึงคนซาอยากให้ไอ้มายืนยันไกลๆจากมือได้บ่น้องน้องจะรอเพื่อพ่อนะจะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปากอายอย่าปากไก่ลมซาได้สาคนหลายใจอยากอายบ้านขอบคุณค่ะ อยากอายบ้าน ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ยไหนอีแม่ข่อยโอ้ยเอื้อยสันดอกเนาะให้ไพ่นี่ โอ้เอื้อยเอาสันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อาพื้นเมืองอีสานฝากต้อนค่ะอีพ่ออีแม่เฮาอยู่ไสน้ออีแม่มานั่งในแท้น้อ เห็นหน้ากันอยู่บ่แม่ อาฟ้อนเยิบเยิบไปเด้อเด้อเอื้อยเด้อ ผู้ใดบ่ฟ้อนบ่ถือเลขเด้องวดสิมานี่ พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเรี่ยวแรงดีเดือนหกฝนตกหุงควายเขาโค้งบ้านเสามีบักตู้อายเสียงสีนากีวีเขาส่วนกลางแขวนคอไม้ไผ่ฝนตกไม่เต้นพางพางหน่อไม้กับยานางทั้งกุจีมีทุ่มไปผักเมฆผักกระโดนผักติ้วมนแมนอยู่ใสถือฝนปงขึ้นใบบ่อึดอยาก มากแนว กิน เอาฮ้อนเอื้อยฮ้อน อีสานเอ้ย แรงแต่ฝน คนใจกว้างบ่าวสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าคืนถิ่นคืนมาดินบอนบานอีสานสร้างให้หุ่งเฮืองพี่น้องเอ๋ยอายเอ๋ยอายเอ๋ย พื้นเมืองประเพณีเดือนจึงยี่บุญเข้ากรรมพ่อแม่เฮาพาทำเดือนสีน้ำพาแห่กันล้อนเดือนห้าแม่นสงกรานต์หนุ่มสาวผ่านศาสตร์น้ำกันเดือนหกเข้ามาพันบุญบังไฟมวนเรือลายอาจากฝนตกรินบุญกฐินบ้านไกลไกลบังผู้และตะไลซึ้นหัวใจเฮาอีหลีอีสานรวยน้ำใจไม่เลือกได้จนหรือมี บ้านใต้มีเกลือบ้านเหนือมีเขา รักเพิ่นเต้า สิซอยอีหลี รวดเร็วทีเดียวอีสานเขียวอีก5 ปีกลับมาสร้างความดีดินอีสาน เอ้ย บ้านนา เฮา ชิฮิฮิเอาฮอนอีลาฮอน โอ้ยแอล คอยสะออนแอลแล้วเด้อนี่เด้อเอาจักบาทดู มาตากล้องมา โอ้ย เอาแล้วเด้อบัดนี้เด้อฮอนดีขนาดนี้ โอ้